สวัสดีครับ พบกันกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ในสวนเกษตรดอกหญ้าขาวของผม วันนี้ก็ลมแรงนิดนึงนะครับ ก็พอดีหยุดไป ไม่ได้เข้ามาในสวนนานมากครับ พักหลังนี่มีติดเรียนเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่มีเวลา พอดีวันนี้เข้ามาดูนะครับ ก็ มาดูความรกเนาะ มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็พอดีมีคนเข้ามา ตัดหญ้าไปให้วัวนะครับ ก็เลยเด่นนิดนึงแล้วฝั่งอื่นที่เขายังไม่ได้ตัดไปก็รกเดี๋ยว พรุ่งนี้ต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาลงสักนิดนึง <coughs> ทีนี้นะครับ ไอตัวที่มัน ผิดหูผิดตามาพอดีผมก็ไม่เคยเข้ามาโอ้ร่วมเดือนเหมือนกันนะครับ ในสวนผมเนี่ยพอดีติดเรียนหนัก รอบนี้ได้หยุดยาวก็เลยได้เข้ามา นี่ครับ <coughs> บังเอิญเห็นนะครับ เจ้ามะขามป้อม นี่ มีลูกนะครับ ผมเห็นผมก็ แปลกใจเนาะนี่ครับ เห็นหรือเปล่า นี่ มีลูกเยอะมาก นี่นะครับ แล้วก็ตรงนู้น เนาะลมแรงนิดนึง นี่ผมก็ไม่ได้บำรุงมากนะครับ ปล่อยให้ธรรมชาติเขาเลี้ยงกันเอง แต่ว่า เขาก็มีลูกให้ตามฤดูกาลนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีทุกต้นหรือเปล่า ต้นไหนมีมากมีน้อยนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มีทุกต้นนะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ตอนให้ลูกก็ไม่ได้ให้ทุกต้น เดี๋ยวดูต้นนี้แล้วกัน ต้นนี้น่าจะมี มีอยู่ครับ แต่ว่า เล็กๆน้อยๆนะครับ ลูก เนาะเห็นไหมเอ่ย มีไกลๆอยู่นู่นปะปลายเนาะเดี๋ยวเดินดู โอ้ นี่ครับ กิ่งนี้กิ่งเดียวดูลูก เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเดินวนรอบๆ ปึ๊บ นี่นะครับ มะขามป้อมที่สวนเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะให้ผลชุดแรก แต่ว่า ไม่ได้ให้ทุกต้นนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่2นี่นะครับต้นนี้ ชุดนี้เป็นชุดที่2นะครับที่ ให้ผลผลิตนะครับ โอ้ต้นนี้เยอะนะครับ เดินดูไปดูมาเนี่ย เขามีความสมบูรณ์มากนะครับ ต้นนี้ ตรงข้างในนู้นก็มีนะครับ ต้นเดียว นี่อีกนะครับ นี่อันนี้ลูกยัง เก็บไม่ได้นะครับ ต้องรอให้เขาแก่เนาะ อีกสัก2 เดือนแล้วครับ เดี๋ยวดูต้นอื่นกันบ้าง ต้นนี้ก็พอมีนะครับนี่ ก็มีบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดกเพราะว่า ไม่ได้ดูแลโอ้เยอะอยู่เหมือนกันครับนี่ เพิ่งเห็น เดี๋ยวยังเป็นลูกเล็กๆอยู่นะครับยังไม่เต็มวัยก็เลยมองเห็นไม่ค่อยจะ ถนัดตาเท่าไหร่ นี่นะครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อย นี่ นี่นะครับ ข้างบนอีก โอ้ หลายๆต้นนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็เยอะครับเนี่ยเป็นพวงใหญ่เลย มะขามป้อมนี่เวลาเขาออกลูกเขาจะออก ที่ตัว ก้านใบเนี่ยนะครับ นี่ครับเขาจะออกที่ก้านใบเขาจะ ไม่ได้ออกที่กิ่งใหญ่นี้นะครับเขาจะออกตามก้านใบนี่นะครับถ้าเราสังเกตนี่ ก้านใบ นะใบก็เป็นใบมะขามนะครับตระกูลมะขาม มาดูต้นนี้แต่ต้นนี้รกหน่อยอาจจะเข้าไม่ถึง โอ้ต้นนี้ดกมากครับ นี่หนึ่งกิ่งนะครับดูกิ่งข้างล่าง ทำไงดีนี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดแค่ไหนครับดกมาก อึ๊บ นี่ เยอะมากครับต้นนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้อง เอาเครื่องตัดหญ้ามาอึ๊บ มาตัด แหวกโคนต้นให้เขาหน่อยนะครับนี่ เพียบเลย โอ้ไม่น่าเชื่อ มีข้างในนู้นอีกนะครับที่ลมพัดอุ้ย ไกลๆนู่นอีกเยอะเลยครับต้นนี้ดกมากมีกิ่งนี้ก็เต็มเลย แต่ลูกยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า พอลูกเขาโตนะครับมันจะหนัก แล้วทีนี้กิ่งเขาจะหักนะครับเราต้อง จำเป็นที่จะต้อง หาอะไรมาค้ำให้เขานะครับไม่งั้นเดี๋ยวหักเดี๋ยวผมขอบุกเข้ามานิดนึง รู้สึกว่าต้นนี้จะเยอะเป็น <laughs> เยอะกว่าต้นอื่นเลยนี่ นะครับ นี่โอ้โหเยอะเลยครับดูกิ่งนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ โอ้ เฉพาะต้นนี้ก็ ไม่ต่ำกว่า200นะครับเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกครับกำลังตื่นเต้น พอดีละเลยไปนาน โอ้ย เดี๋ยวขออีกทีครับอีต้นเมื่อกี้ หันไปเห็นพอดีกลุ่มใหญ่ ต้นเดิมเลยครับ นี่ โอ้โห ผมว่า200นี่น่าจะเอาไม่อยู่นะครับอาจจะมีถึง300-400นะเนี่ย อันนี้เดินยังไม่รอบต้นนะครับเนี่ยลองดู เดี๋ยวดูต้นนี้บ้างต้นนี้เท่าที่มองเห็นแวบๆนี่ไม่เยอะ เดี๋ยวดูกัน นะครับนี่ มีบ้างนะครับ แต่ต้นเมื่อกี้รกๆนี่ <laughs> มีเยอะนะ ไอ้ต้นนี้โล่งๆก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ต้นนี้อาจจะออกทีหลังนะครับ จะสังเกตว่าลูกยังเล็กๆอยู่ เนาะ นู่นนะยังเล็กอยู่นิดเดียวเอง อาจจะออกทีหลังก็ไม่เป็นไร นี่นะครับ ลูกเล็กๆใต้ใบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาทำให้มันเด่นสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้เห็น เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันอีก อันนี้เดินง่ายหน่อย <laughs> เขาตัดหญ้าไปแล้ว นี่ครับ ต้นนี้ ฟ้าบ โอ้โห สุดยอดครับ ต้นนี้ออกก่อนนะ ลูกใหญ่ละ นี่ครับ ลูกเริ่มโตแล้วนะครับ นี่ ก็พอมีเนาะ พอมี เดี๋ยวเดินวนรอบๆสิ ฝั่งนี้มีไหมเอ่ย ไม่ค่อยมี ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ต้นนี้ จะมีออกดกก็บางต้น อันนี้ก็มีปะปลาย ต้นนี้ก็ ใบยอด กำลังแตกยอดใหม่นะครับ ดู กำลังแตกยอดใหม่ แต่ว่ามันจะหงิกๆหน่อย ไม่รู้เป็นโรคอะไร เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกที แต่ว่า ลูกก็มีนะครับเนี่ย ก็ มีบ้าง เดี๋ยวดูต้นนี้ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ใหญ่เลยแหละ เดี๋ยวดูซิว่า มีลูกไหมเอ่ย นี่ครับ โอ้ ก็พอมีนะครับ พอมีแต่ว่าไม่เยอะเท่าต้นเมื่อกี้ ในสวนผมเนี่ย ผมปลูกไว้ 44ต้นนะครับ แต่ว่าที่มันปลูกพร้อมกันทุกต้นเลย แต่บางต้นก็โตมากโตน้อยนะครับ แล้วแต่ แต่มันจะมีสัก4ต้นนะครับ ที่ มันไม่รู้ว่าดินไม่ดีหรือว่าแสงไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่โตเนาะ ก็จะเหลือประมาณสัก40ต้น นี่นะครับ ลูกเล็กๆเนาะ ก็โอ้มาเห็นนานๆเข้ามาทีก็ชื่นใจนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีเวลามาตัดหญ้าตัดอะไรก็น่าจะได้ดีกว่านี้ แต่ว่าก็ได้เท่านี้ก็ ถือว่าโอเคครับ สำหรับ คนที่สงสัยนะครับว่าเอ้ยแล้วมะขามป้อมเนี่ย ประโยชน์เขาเป็นยังไงนะครับตลาดเป็นยังไง ก็ทีนี้ ตลาดเนี่ยนะครับที่สวนของผมเนี่ย เพิ่งจะผลิตได้ ชุดเดียวนะครับเอาจริงๆที่ได้ขายนะชุดเดียว ซึ่งก็ไม่เยอะนะครับ40ต้นก็ออกประมาณสัก15ต้นนะครับปีแรกเนี่ยเขาไม่ได้ออกทุกต้นนะเนี่ยปีที่2ก็เดี๋ยวต้องเดินเช็คแต่ว่า ตลาดเนี่ยของผมทำอินทรีย์นะครับถ้าเป็นราคากลางของมะขามป้อมเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณนะครับกิโลละ50บาท ใช้คำว่าประมาณนะเพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ตลาดมันมีสวิงแต่ของผมเป็นอินทรีย์นะครับ ก็ไม่ได้มีใบอะไรรับรองนะครับเพียงแต่ว่าผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยเชื่อใจกันเนาะ กระบวนการผลิตของเราเนี่ย ผู้ซื้อก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้นะครับยาฆ่าหญ้านี่ไม่ใช้แน่นอน เพราะว่าถ้าใช้นี่หญ้าจะไม่สูงท่วมหัวขนาดนี้นะครับ ดูหญ้านี่สูงเลยยอดมะขามป้อมอีก เนาะ ของผมจะอยู่ที่ประมาณกิโลละ90ถึง100นะครับผมจะขาย ราคาเดียวนะต่อให้ตลาดจะขึ้นจะลงก็ผมก็ขาย ราคานี้นะครับโดยที่ผู้ซื้อก็ โอเคนะครับผู้ซื้ออยู่ได้ผมเองก็อยู่ได้นะ เราทำนี่ผมไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็น ผลผลิตมากนะครับผมเน้นแค่ว่า ให้มันมีสรรพคุณทางยาที่สมบูรณ์ เนาะ เพราะมะขามป้อมเนี่ยเขามีสรรพคุณที่ดีอยู่แล้วนะครับทางยา เราก็ทำอินทรีย์นะครับไม่ใช้เคมีด้วยมันก็ ทำให้ผลผลิต อาจจะไม่เยอะแต่ว่าคุณภาพค่อนข้างสูง นะครับทาง ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็โอเค เนาะ ก็สำหรับคนที่อยากได้ความรู้มะขามป้อมหรือว่าอยากให้ทำคลิป เกี่ยวกับมะขามป้อมนะครับก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับอะไรที่ผม ตอบได้ผมก็จะทำเป็นคลิปให้หรือว่าจะตอบทางแชทก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมปลูกนี่ผมก็ ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับก็อาศัยปลูกไปเรียนไปเนาะแต่ว่าประสบการณ์ไหนที่สามารถ แบ่งปันกันได้ก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะแบ่งปันกัน เนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเดินดูต้นไม้อื่นๆอีก เนาะจะมีมะพร้าวมีต้นไผ่อีก นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนจากไปนะครับอย่าลืมช่วยกันผลักดันช่องให้นิดนึงนะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้ หวังอะไรมากนะครับแต่ว่าก็แอบหวังเล็กๆเหมือนกันว่า ช่องที่มันมีสาระนะครับก็น่าจะมีคนช่วยผลักดัน นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ